สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ คุณครูแสงเดือนอมรหัตหรือว่าคุณครูกุ้ง เป็นคุณครูประจำชั้นของอนุบาล 2 กับอนุบาล 3 นะคะ วันนี้นะคะอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิด คุณครูก็เลยอยากจะให้เด็กๆ ยังจำเด็กๆ ช่วยกันป้องกันตัวเอง แล้วก็อยู่ห่างไว้ ใส่แมสกัน หมั่นล้างมือ ถือความสะอาดปราศจากโควิดนะคะ สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะก็คือหน่วยครอบครัวของฉัน เด็กๆรู้จักครอบครัวของฉันไหมคะ ครอบครัวของฉันเนี่ย ภาษาอังกฤษเรียกว่า my family my family family ในที่นี้ก็คือครอบครัวของฉันนะคะ ประกอบด้วย คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย เอ๊ะเด็กๆ มีคุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยายหรือเปล่านะ บางคนอาจจะอยู่กับพ่อแม่นะคะ บางคนอาจจะอาศัยอยู่กับคุณลุงคุณป้า คุณน้าคุณอา พี่ชาย พี่สาว เฮ้บางคนก็มีพี่ชาย บางคนก็มีพี่สาว บางคนก็มีน้องสาวนะคะ แล้วก็มีตัวเอง เขาเรียกว่าตัวฉัน ตัวฉันอาจจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ หรืออาจจะมีน้องเล็กๆนะคะ เป็นน้องชายหรือน้องสาว ในครอบครัวของเรานะคะ ประกอบด้วยคนมากมาย วันนี้นะคะ จากสไลด์ที่คุณครูให้ดูแล้ว จากคลิปที่คุณครูให้ดูแล้ว คุณครูอยากให้เด็กๆนะคะ ช่วยกันวาดรูปครอบครัวของฉันส่งมานะคะ คุณครูอยากรู้ว่าเด็กในครอบครัวของเด็กๆ มีใครบ้าง เด็กๆได้เรียนรู้กิจกรรมนี้แค่ไหนนะคะ อย่าลืมส่งวาดภาพด้วยฝีมือตนเองนะคะ มาให้คุณครูดู เราจะเรียนรู้กิจกรรม ในหน่วยของ ครอบครัวของฉันด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ